สวัสดีครับ ผมนายอัจฉริยะมณีสงฆ์เลขที่10ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย tanatip pinpong ครับ เลขที่ 6 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกุลชาตินิยมเวชเลขที่ 9 ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนเลข exponential ให้กลายเป็นเลข Logarithm นะครับ ขออนุญาตเขียนโจทย์แป๊บนึงนะครับ exponential ให้กลายเป็นเลข log นะครับ คืออันนี้คือโจทย์ที่ 1 นะครับ2กำลัง4เท่ากับ16การหาคำตอบนะครับ คือมันจะได้เท่ากับ4 log ฐาน2 16นะครับ4คือตัวเลขยกกำลังตัวนี้นะครับ และ log 2คือตัวหน้าสุดนะครับ
ครับ
16คือคำตอบที่ได้จากโจทย์นะครับแล้วถ้าเราจะหาคำตอบอีก ให้เป็นคำตอบจริงๆนะครับ คือ log 2กำลัง4นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ และข้อที่2นะครับ1ส่วน2ยกกำลังลบ4เท่ากับ16นะครับ การเขียนให้กลายเป็นเลขล็อกก็คือ เขียนว่าล็อก1ส่วน2คือเราเอาตัวแรกมาก่อนนะครับ เนี่ยมันก็ตัวนี้เลยคือเนี่ยล็อก2ก็เอาตัวหน้าตัวนี้มาก่อนและล็อก1ส่วน2ก็เอาตัวหน้าตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เขียนเป็น16เท่ากับลบ4นะครับ การเขียนให้เป็นคำตอบคือล็อก1ส่วน2 2ยกกำลัง4 2ยกกำลัง4มาจากอะไรที่2ยกกำลังและได้16นะครับก็จะได้ล็อก1ส่วน2ยกกำลังลบ4นะครับ อันนี้คือคำตอบของโจทย์ข้อที่2นะครับ และข้อที่3นะครับ9เท่ากับ3ยกกำลัง2นะครับ การเขียนให้กลายเป็นรูปล็อกคือล็อก9ฐาน3นะครับ เท่ากับ2นะครับ และนี่คือคำตอบนะครับเลข2คือเลขยกกำลังนะครับ และเลข9คือเลขตัวข้างหน้านะครับ และล็อก3คือตัวฐานของตัวเลขยกกำลังนะครับต่อไปนะครับกลับกันคือเราจะเปลี่ยนให้เลขล็อกกลายเป็นเลข expo นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนเลข log ให้กลายเป็นเลข exponential นะครับ ข้อ1 log 27ฐาน9เท่ากับ3ส่วน2นะครับ เขียนให้กลายเป็นคำตอบเขียนให้กลายเป็น expo นะครับ คือ9ยกกำลัง3ส่วน2เท่ากับ27นะครับ คือ9มาจากฐาน log นะครับ และ27มาจากค่า log และคำตอบของอันนี้คือเลขยกกำลังนะครับ การ ข้อต่อไปนะครับ log 1ฐาน8เท่ากับ0นะครับ เขียนให้กลายเป็นเลข exponential ก็คือ8ยกกำลัง0เท่ากับ1นะครับ และข้อ3 log 5 root 5ฐาน5นะครับ เท่ากับ3ส่วน2เขียนให้กลายเป็นเลข expo คือ5ยกกำลัง3ส่วน2เท่ากับ5 root 5นะครับ และข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับ log 10ฐาน10เท่ากับ1นะครับ เขียนให้กลายเป็นเลข expo คือ10ยกกำลัง1เท่ากับ10นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายสมบัติของ Logarithm กันนะครับ โดยสมบัติ Logarithm ที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ เป็นสมบัติที่ผมเจอในห้องเรียนและการสอบครับวันนี้เราก็จะมาอธิบายสมบัติการคูณนะครับ ข้อที่1ครับ log mn ฐาน a นะครับ เท่ากับ log m ฐาน a ครับ บวก log n ฐาน a ครับ ครับ
ผมจะมายกสมบัติการคูณนะครับผมของ Logarithm นะครับสมบัติของการคูณนะครับของ log นะครับ ถ้าเกิดเจอ สมบัติ log คูณกันนะครับ เราจะสามารถนำมาบวกได้นะครับ หรือกลับกันนะครับ ถ้าเราเจอสมบัติการบวกนะครับ เราก็สามารถนำมาเขียนเป็นคูณได้นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างข้อแรกนะครับคือ log 5ฐาน3บวกกับ log 4ฐาน3นะครับ ก็จะเขียนได้ดังนี้นะครับ เท่ากับ log 3นะครับ เราจะจับฐานโดยเน้นย้ำนะครับ การเขียน Logarithm นะครับ เราจะเน้นทำตัวฐานนะครับ ฐานข้างล่างนะครับ ให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถทำเป็น Logarithm ได้นะครับ ก็ได้เป็นเราจะจับนำ5และ4นะครับ เพราะเราเจอฐานเหมือนกันแล้ว เรานำ5และ4นะครับ มาคูณกันได้เลยครับ ตามสมบัติที่กล่าวมา ก็เป็น5คูณ4นะครับ ก็เท่ากับล็อก 3เนื่องจาก5คูณ4นะครับจะเท่ากับ20นะครับ นี่ครับเป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างข้อนึงนะครับ เขียนดังนี้นะครับผม ล็อก16ฐาน4นะครับ บวกกับ ล็อก27ฐาน9ฐาน3นะครับ เท่ากับเราจะเขียนเท่ากับนะครับแล้วก็ใส่ ล็อก อะไรทั้งยกกำลังสองก็ได้16นะครับ คำตอบเราก็คือ4นะครับ4ยกกำลังสองนะครับก็ได้16ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ฐานตัวเดิมนะครับเน้นทำฐานให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็บวกกับล็อก อะไรยกกำลังแล้วได้27นะครับ ตอบ3ยกกำลัง3นะครับ แล้วก็ใส่ฐานนะครับตัวเดิมนะครับ ก็ได้อย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเจอเลขฐานและเลขตัวนี้นะครับเท่ากันนะครับเราจะใส่เลขชี้กำลังข้างบนนี้ครับ นี่นะครับ ครับต่อมาก็ได้เป็น2นะครับ คูณกับ3นี่นะครับ คำตอบก็ได้เป็น3 2เท่ากับ6นะครับผมนี่ครับคำตอบ
ต่อไปครับก็คือสมบัติการหารนะครับ ข้อที่2ครับ ล็อก m ส่วน n ฐาน a นะครับ เท่ากับครับ ล็อก m ฐาน a นะครับ ลบ ล็อก n ฐาน a ครับ
จะมายกตัวอย่างสมบัติการหารนะครับเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราเจอล็อกหารนะครับให้เอามาลบถ้าเจอล็อกลบให้เราเอามาหารนะครับตัวอย่างที่ผมจะยกก็คือนี่นะครับผม ล็อก6หาร2นะครับ ลบกับล็อก12หาร2นะครับ ครับนี่ทำนะครับ นี่ครับฐานเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่เป็นล็อก แล้วก็ใส่ฐานเอาไว้นะครับ ถ้าเจอลบเอามาหารใช่ไหมครับก็ได้เป็น6หาร12นะครับ มีค่าเป็น6 1 6นะครับ6 2 12นะครับ บรรทัดต่อมานะครับเราจะเขียนเท่ากับ ล็อก2ล็อก1ส่วน2นะครับ ฐาน2แล้วก็ บรรทัดต่อมาเป็นล็อก นี่ครับ เราต้องการจะนำ2ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับเราจะไม่ให้มันติดเศษส่วนนะครับ ก็คือเราจะตก2ขึ้นไปข้างบนก็ได้เป็น2กำลังลบ1นะครับ ส่วนได้ฐานเป็นฐาน2นะครับ เหมือนโจทย์ข้อที่ผ่านมานะครับเมื่อเราเจอเลขฐานและเลขตัวนี้เท่ากันนะครับ ให้เราใส่เลขชี้กำลังได้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับลบ1นะครับ นี่นะครับเป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ ครับผม
นะครับเป็นสมบัติที่ผมเจอบ่อยนะครับแต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะครับถ้าใครจำได้ก็ช่วยตอบในคอมเมนต์ด้วยครับข้อที่3ครับ ก็ a log x ฐาน a นะครับ เท่ากับ x ครับ
ครับผมจากที่เพื่อนผมได้ยกตัวอย่างสมบัติล็อกมาครับ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับผม ก็คือผมจะยกตัวอย่างโจทย์ให้เห็นภาพอย่างชัดเจนง่ายๆนะครับ สมมติว่าถ้าเราเจอ3นะครับ ยกกำลัง ล็อก7ฐาน3นะครับ ล็อก7ฐาน3นะครับผม ให้เราตอบแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยตอบแบบว่าไม่ต้องนึกไม่ต้องลึกไม่อย่าคิดเยอะ ตอบนี่ครับเลขชี้กำลัง ตอบแค่7เลยครับ ข้อนี้ก็จะได้เป็นเท่ากับ7นะครับ ย้ำนะครับถ้าเราเจอตัวหน้า และเลขยกกำลังของตัวฐานเนี่ยเท่ากัน ถ้าเราตอบเลขชี้กำลังก็คือตัว7ตัวนี้เลยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
สำหรับการสอน Expo และ Logarithm ในวันนี้นะครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผม
ขอ
จบ
การ
นำ
จะ
เหนือ
เพียง
เท่า
นี้
ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมา โดยสมบัติที่ผม Logarithm วันนี้นะครับก็คือสมบัติ
พวกผม
ขอ
นำ
เฮ้ยจบก่อน ขอ
จบ
การ
นำ
จะ
ไม่